I'm just too hot to handle.
ท้าดา สวัสดีค่ะ Hello 안녕하세요 你好 now he ซาบีไดสบายดีกันไหมคะทุกคน ช่วงนี้หนาวสุดๆไปเลยนะคะ ถ้าได้คนมากุมมือก็คงจะดีเนาะ <laughs> โอเคเลิกบ้าบอนะคะ วันนี้เราจะมาเล่นนี้เลยนะ carry สาวดาวยั่วป้าจิจารีหูเรเวเลตนั่นเอง เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าฉันจะยิงโดนไหมจะเป็นแคทเธอรีนสาวหรือเปล่า โอเค number one ถ้าจะเล่นก็เริ่มหรอ เรามาทำการสำรวจคู่ต่อสู้กันก่อนเริ่มจากล่างซ้ายนักแม่นปืนมืออาชีพร้อยตำรวจโทจตวานายพลเอลสุต่อมาคีและถอดวิกแล้วก็อีแก่บรรดาลายนะคะ ตามมาด้วยเจ้าชายทะเลทรายและอีบัตเตอร์ฟลายมารายงานตัวที่สารแนโคเวอร์เป็นนางเงือกทานโทษนะคะแอเรียลตัวจริงก็คือฉันค่ะ ส่วนฝั่งเราฉันไม่ขอพูดเยอะนะคะ ขอพุ่งเป้าไปที่เอน่าเลย ฉันบอกกี่รอบแล้วนะคะ ว่าอย่าใช้เน็ตเสากลางปลาคนอื่นเขาโหลดเสร็จกันหมดแล้วจ้าเนี่ยเฮ้ยอย่าต้องให้ฉันสั่งสอนบ่อยๆนะคะ มันเหนื่อย เริ่มเกมกันแล่นมาบนเลยนะคะ ก่อนออกรบขอเต้นแอปเบลเรียกขวัญและกำลังใจก่อน หัวใจยังว่างจะมีใครบ้างจับจองโอเคสบายใจแล้วมาเอลสุมึงพร้อมตายหรือยัง ว้ายตาเห็นอีนี่ทำตัวแรงเกินรอบแรกมันก็แค่ฟุกแน่จริงอีกรอบสิ อุ้ยตายอุ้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 ยแปลกๆนะคะ โอเค กูไปก็ได้ ไม่ต้องไล่นะคะ เดี๋ยวไปเองนะ คนไทยเหมือนกันค่อยๆพูดค่อยๆจากันนะจ้าอย่าใช้กำลังกันเลยจ้า เดี๋ยวมึงเจอกูแน่ทำการค้าคลิปเก็บตังค์เพื่อจะเป็นเศรษฐีนี่ในอนาคตอีเอลสุโผล่หน้ามาพร้อมอีแก่บ้าน้ำกามที่วางบ่อไฟนรกใส่ฉันแต่ฉันเอาประทัดยัดปากมันคืนอีซุบซิบเวทนาฉันเลยมาช่วยพน้ำลายอีแก่ฟิกหนีอย่างไวด้านหลังมีมวยหวานเข้าเสยคางโรมเราแต่ครั้งนี้ฉันเอาเม็ดกระเทียมปอแปะปาหน้ามันถึงกับฟิกหนีตามอีแก่ไปติดๆแอบมาดื่มเลือดมังกรอีฝั่งนู้นเห็นเลยจะเข้ามาแย่งแต่ก็ไม่สำเร็จจำไว้นะคะ ของของฉันก็ต้องเป็นของของฉัน ส่วนของของแกก็ต้องเป็นของของฉันค่ะ
แคทเธอรีนที่มาสิ ได้ค่ะ
ส่งอีแก่ลงลงแม่โว้ยอีนางเงือกปลอมอย่าคิดว่าจะรอดจ้าตัวจะอยู่นี่ค่ะ
แคทเธอรีนที่มาสิ ได้ค่ะ
จำไว้นะคะนี่คือบทเรียนชีวิตของสุนทรภู่บทที่หนึ่งบาทที่สิบเจ็ดสตางค์ที่สิบแปดกล่าวไว้ว่าพวกที่คิดจะแย่งมังกรสมควรตายค่ะ <laughs> อีปู่ไฟฝั่งนู้นเหมือนแค้นมากวิ่งหน้าตั้งมาให้ฉันเอาบาซูก้ายิงเลือดน้อยเหมือนลมหายใจที่เหลือบนโลกนี้แต่ช่างกล้าช่างมั่นไม่กลับบ้านไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเจ๊ส่งเคราะห์ให้ ฝันดีนะคะ Good night ออกบ้านมาครั้งนี้รู้สึกเหมือนตาซ้ายกระตุกโชคต้องไม่ดีแน่ๆดังประโยคขวาร้ายซ้ายเลวแล้วก็เป็นจริงดังคาดค่ะฉันถูกรุมข่มขืนในป่าอ้อยค่ะคุณตำรวจโอ้ยปลาเสียวฉันฟื้นคืนชีพอีกครั้งแต่ทุกคนคะช่วยฉันดูช็อตนี้หน่อยค่ะว่าอีด้วงมาทำอะไรของมัน อ่ะเดี๋ยวจะเห็นไม่ชัด What do you do มึงทำอะไรของมึงคะ หลังจากอีแมลงทับจากเกาะกาลาปากอสโชว์ขำมันก็มาตีมังกรแก้เขิน โอเคจะทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นแล้วกันนะคะ ฉันทำการยึดป้อมไปที่เรียบร้อยไหนๆก็มาแล้วขอจับมังกรโคโนโบะสีแดงกลับบ้านด้วย ตอนแรกก็จะไปเอาอีแก่แต่เห็นเอลสุเลยเพ่นก่อน ใครจะคิดล่ะคะว่ามันจะวิ่งมาหาความตายเอง แบบนี้ก็หวานเจี๊ยบสิคะ เพื่อนบวกกันฉ่ำมงหยาเราที่กำลังจะเสียเปรียบแต่ด้วยความโกงของอีซุปซิปชีอมล็อกกิ้งเป็นเบเบตทำฝั่งนู้นเสียจังหวะฉันที่อยู่ด้านหลังพยายามเอาหน้าถลายยางมาต่อยแล้วยิงสุดความสามารถแน่นอนว่าภารกิจครั้งนี้ไม่ทำให้หัวหน้าหน่วยบัญชาการตะไบเล็บผิดหวัง
แคทเธอรีนที่มาสิได้ค่ะ
นี่นะคะอย่าล้อเล่นกับระบบนะจ๊ะไม่งั้นจะโดนยิงกระบาลแยกนะไม่ใช่ทหารก็แบกปืนได้นักแม่นปืนสาวพร้อมทำงานอีกครั้งแต่วันนี้ไม่สบายเพราะอกหักทำให้ไม่มีสมาธิรู้ตัวอีกทีอยู่โรงพยาบาลจิตเวชเพราะโดนเซนามะคุงต่อยนกอย่าให้ฉันต้องใส่นวมบ้างนะคะกินโซยป้อมล่างอีฝั่งนู้นทำทรงดูเชิงฉันเลยกลิ้งยิงไปทีจนขนหัวหนาวมันตั้งชันหนีปะแก่ฉี่เหลืองปิดจ็อบมวยหวานไปอีกอีแก่ไม่ยอมหลบบ้านก็โดนยิงไปเลยสิคะและอีบัตเตอร์ไฟกระโดดเข้าไปกระโดดยางเลยทานโทษนะจ๊ะฉันโดดได้จนอีชูค่ะส่วนหล่อนโดดได้อีเอลก็ตุ๊บแล้วเข้าใจความห่างฉันหรือยังคะน้อง <laughs> ฉันได้รับดินปืนอานุภาพรุนแรงมาใหม่ไหนลองยิงซิ
มึงต้องตายแน่
แอบมากินบลูฝั่งมันแถมเกาะเกิดมาพอดีเลยว่าจะแวะในติงเกลซื้อเคียวม่วงเพิ่มเติมขณะที่กำลังชอบชอบชอบอีบูหลาสารแดงมาปาดอีนี่เล่นทีเผลอนะคะต้องโดนสั่งสอนใส่ scope คูณแปดเลยกระบาลแล้วยิงช็อตนี้จะเล่นต่อแต่โดนเอียวสุยิงหน้ายูเลยนะอีซุปซิปอมจนป้าเซลแล้วกลิ้งหนีมาได้รอมที่ดีเพื่อนเรียกตีคองแม้เลือดเราจะน้อยแต่ก็ไม่หวั่นเพราะติชาบอกว่าเราคือ fighter ถ้าพี่บีบอกให้หนูตีคอจะตายแม้เลือดหนูจะน้อยเท่าไหร่หนูก็จะตีเพราะหนูเป็น The Flash หลังจากกินไข่ดักอะไรเหยอะฉันก็มาทุบอีบุราต่อเพราะฉันยังไม่หายแค้นที่มันมาขัดตอนกำลังช็อปและเรื่องราววันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ด้วยประการทั้งปวงเจอกันใหม่คลิปหน้าใครอยากให้เล่นตัวไหน skin ไหนบอกได้นะถ้าเล่นเป็นถ้ามีจะเล่นให้นะคะโอเคเจอกันนะจ๊ะ bye bye เอเมนค่ะ
เลอไหมคะ เรื่องราวดีๆเวอร์